สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นี่คือไฟฉาย นะฮะเราจะมา DIY ไฟฉาย หรือเปลี่ยนแปลงไฟฉายให้สว่างขึ้นกว่าเก่า เดิมทีไฟฉายดวงนี้นะครับท่านผู้ชม เป็นไฟฉายที่ใช้ ในลักษณะ นี่นะครับผมจะเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ ใช้ถ่านนะฮะ 2A 3 ก้อน นะครับ อันนี้ใช้เสร็จ พอถ่านหมดก็ต้องเปลี่ยน นะซื้อใหม่นะครับ เราจะมา DIY ถ่านตัวนี้ ใส่นะฮะ ถ่านชาร์จนี่ครับ เป็น ลิเธียมนะฮะ ไอออน 18650 3,000 มิลลิแอม 3.7 โวลต์ ดวงนี้ ก้อนนี้ใส่ลงไปแทน นะครับถ่านชุดนี้ครับท่านผู้ชม แล้วเราจะทำการเปลี่ยนหลอดนะฮะ ตัวนี้ให้สว่างขึ้น โดยใช้หลอดนะฮะ ของ LED ตัวนี้ครับท่านผู้ชมเป็นหลอดกระดุม จะให้ความแสงสว่างตัวนี้สูงครับท่านผู้ชมครับ นะ เราก็จะเปิดตัวนี้ออกนะ เสร็จแล้วเราก็จะเปิด สวิตช์ตัวนี้ครับนี่ ครับเราจะเอาหลอดตัวนี้ออกนะครับท่านผู้ชม เอามาเปลี่ยน เดิมทีเป็นหลอดนะฮะ3 วัตต์นะเป็นดอกซาลาเปาแบบนี้3ดวงครับท่านผู้ชม เราจะมาเปลี่ยนหลอดตัวนี้ ให้เป็นแบบนี้ครับ โดยใช้เบ้าเดิมของมัน นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็จะมาประกอบเข้าโคม เราก็จะอัดลงนี้ให้แน่นเลยครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วตอนนี้เราจะมาเทส นะ เวลาเทสเราก็จะใช้ตอนนี้เราไม่ใช้ถ่านชุดนี้แล้วครับท่านผู้ชมครับ เราจะเปลี่ยนมาใช้เป็น 18650 ครับ ครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเราก็ นะจะมาทดลองแสงสว่างครับ เป็นไงบ้างครับสว่างจ้าเลยครับท่านผู้ชมครับ